สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นคลิปที่สามนะคะสำหรับการทำ ขนมเปี๊ยะชั้นนะคะกุหลาบชมพูของเราค่ะครูยาทำได้เลยค่ะ ครูก็จะทำไปพร้อมๆกับออเดอร์นะคะครูต้องขออภัยด้วยที่ครูต้องใช้ถึงสามคลิปด้วยกันงานก็จะละเอียดมากขึ้นเป็นเพราะว่าครูมีออเดอร์หลายร้อยชิ้นมากทีเดียวค่ะ ครูก็เลยถือโอกาสที่จะสอนนักเรียนไปพร้อมๆกับออเดอร์นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเรารีดแป้งออกมาแล้วค่ะครูยาค่อยๆนะคะค่อยๆห่อเข้าไปเห็นไหมคะครูเขาจะใช้ระหว่างนิ้วชี้นะคะกับนิ้วหัวแม่มือค่ะครอบลงไปนะคะแล้วก็ข้างล่างจะดันขึ้นมานะคะค่ะดันขึ้นมาค่ะแล้วก็ค่อยๆหุบเข้าไปนะคะ ค่ะเราจะ ไม่ดึงนะคะถ้าดึงเดี๋ยวแป้งจะฉีกขาดค่ะ ก็จะออกมาเป็นชั้น ค่ะสวยงามทำทำให้ดูอีกดอกนึงค่ะเดี๋ยวเราจะได้นำไปอบนะคะ ค่ะนักเรียนจะเห็นว่า เยอะมากใช่ค่ะออเดอร์ครูเยอะมากครูก็ทำไม่หยุดเลยเนาะ ค่ะแล้วครูก็ทำคลิปไปด้วย นะคะนักเรียนก็ทำตามครูนี่แหละค่ะสูตรนี้แหละ สูตรนี้แหละที่ครูให้นะคะ ครูให้สูตรทั้งทำไส้แล้วก็ทั้งการทำแป้งไว้แล้วนะคะในตอนที่หนึ่งนักเรียนสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ค่ะเห็นไหมคะนะแล้วก็ไล่นักเรียนก็ไล่ตามมาดูนะคะเป็นตอนที่สองและนี่ตอนที่สามแล้วเราจะนำไปอบแล้วนะคะ ค่ะ ค่อยๆทำไปอ่าตอนนี้ครูจะให้ดู เทียนอบเดี๋ยวครูจะ ให้ครูยาตัด อ่าแล้วครูยาใส่ถาดให้นักเรียนดูนะคะ อ่ะใส่ถาดให้นักเรียนดูก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะ นำไป อบเนาะไปเปลี่ยนใส่ถาดไปให้แผนกอบเขาอบทางโน้นต่อ ค่ะ ค่ะเรียงเข้าไปให้นักเรียนดูนักเรียนจะได้เห็นเนาะค่ะตอนนี้พร้อมที่จะนำไปอบแล้วนะคะ เวลาอบนะคะนักเรียนใช้ไฟนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสนะคะ ค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะเมื่ออบไปแล้วนะคะแป้งเขาจะแตกตัวนะคะเขาจะแตกตัวแล้วก็ด้านล่างเขาจะเป็นสีออกอมน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะคะก็คือเขาสุกนะคะ ค่ะเอาไปให้แผนกอบได้เลยค่ะครูยาค่ะตอนนี้ครูก็จะให้ดูเทียนอบนะคะ เทียนอบเนี่ยนะคะนักเรียนสามารถสั่งซื้อครูได้นะคะ ซึ่งเทียนอบเนี่ยนะคะค่ะของโครงการอนุรักษ์ขนมไทยครูอบทั้งทั้งไส้แล้วก็อบทั้งแป้งขนมที่ทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อที่ว่า ซื้อไปแล้วจะได้เก็บไว้ได้นาน เพราะว่าสั่งไปหลายร้อยชิ้นเนี่ยเกือบพันชิ้นเนี่ยครูไม่ทราบว่าจะไปใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะรับประทานหมดครูก็เลยอบสอง สอง เรียกว่าอบสองชั้นเลยก็คืออบไส้ด้วยแล้วก็อบแป้งด้วย แล้วนักเรียนจะเห็นว่าเทียนอบนะคะ ที่เราจุดใช้ไปแล้วจะมีสีดำๆเป็นเขม่านะคะ เดี๋ยวเราจะตัดออกนะคะ ค่ะจะตัดออกค่ะ เดี๋ยวครูยาก็จะตัดออกให้หมด ตัดให้หมดสีดำนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาจุดใหม่นะคะ เพราะถ้าเราตัดไม่หมดเนี่ยมันจะเป็นเขม่า จะเป็นเขม่าดำๆนะคะ จะเป็นเขม่าดำๆ ถ้าหากว่านักเรียนเนี่ย เอ่อมีขนมน้อยนะคะ ทำขนมน้อย นักเรียนก็จุดฝั่งเดียวนะ ถ้าหากว่าทำเยอะก็จุดสองฝั่ง เวลาอบนะคะ ครูจะอบใส่ลังถึงนะคะ ใส่ลังถึงเป็นชั้นๆขึ้นไปสี่ชั้นค่ะ แล้วครูก็จะวางสลับกันนะ วางเทียนอบชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สามค่ะ เขาก็จะขึ้นไปก็มีรูนะ เขาจะมีรูลังถึงเขาก็จะขึ้นไปอบค่ะ แล้วครูยาจุดนะคะ จุดให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเอามาส่งแล้วใช่ไหมคะ เอาเขาเอาขนมมาส่งแล้วนะคะ ขนมที่จะอบให้นักเรียนดูนะ มาส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละเดี๋ยวครูยาทำเทียนอบแล้วเดี๋ยวจะอบตรงนี้ให้นักเรียนดูค่ะ เดี๋ยวเราก็อบตรงนี้ให้นักเรียนดู หอมหอมมาก เอาละเดี๋ยวครูก็จะอบนี่ค่ะ นะคะ ขนมที่สุกแล้วค่ะ ขนมที่สุกแล้วนะคะ ค่ะ เขาแป้งเขาก็จะฟูนะคะ จะฟูขึ้นมานะคะ ฟูขึ้นมาแล้วก็แยกชั้น ส่วนด้านล่างจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ อันนี้เวลาที่เราจุดเทียนอบเนี่ยนะคะ เราก็จะจุดแล้วเราก็จะขยาย ขยายไส้เทียน เขี่ย เขี่ยไส้เทียนโดยใช้สแตนเลสหรือครูยาให้นักเรียนดูไหมคะอ่ะ
ร้อนร้อนนะ
อ่าลองลองลอง
ดูแว็บหนึ่งค่ะ
ดูแป๊บหนึ่ง <laughs> ดูแป๊บหนึ่งดูแป๊บหนึ่งแล้วก็เขี่ยนะคะ แล้วก็จะเขี่ยออกนะ เขี่ย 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 เขี่ยให้ ให้เอ่อไส้เทียนเข้าไปเผาไหม้แท่งเทียนนะคะ นะคะ เขาก็จะเผาไหม้เทียน ตอนนี้เป็นเทียนแท้เนี่ยเขาก็จะละลายลงมา น้ำตาเทียนเขาก็จะค่อยๆไหลย้อยลงมาช้าๆ จะไม่วิ่งไหลเร็วนะคะ จะไหลย้อยลงมาช้าๆค่ะ พอเราเห็นน้ำตาเทียนค่อยๆไหลลงมาแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะดับเทียนแล้วก็วางลงมาในนี้ได้เลย นี่ครูก็จะแนะนำอีกส่วนหนึ่ง สูตรเนี่ยครูให้ไปแล้วในตอนที่หนึ่ง แต่ถ้านักเรียนนะคะ ต้องการจะซื้อแป้งสำเร็จนะคะ เป็นแป้งสำเร็จนะคะ ในการทำขนมเปี๊ยะกุหลาบชั้นเนี่ยนะคะ ก็สั่งครูมาได้นะคะ ส่งให้ค่ะ ครูส่งให้นะ เอาละทีนี้นะคะครูยาก็จะทำการดับเทียน แล้วก็จะลงมาในภาชนะนี้ค่ะพร้อมค่ะครูยาเวลาวางเทียนนักเรียนอย่าให้เทียนเนี่ยมาโดนอะไรนะคะถ้าไส้เทียนของเรียนน่ะมาโดนขอบหม้อหรือว่าโดนฝาหม้อหรือโดนอะไรหลังจากดับแล้วนะเทียนเขาจะไม่มีควันนะคะควันเขาจะน้อยค่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะครูยาก็จะทำการดับเทียนแล้วค่ะอ่าเทียนเขาค่ะเวลาเอามาลงก็ช้าๆนะคะครูยาใจเย็นๆนะอ่าค่ะเอาล่ะค่ะลงมานะคะตอนนี้ครูก็จะปิดไว้
ควันเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะอ้าวค่ะตอนนี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นเนาะควันเขาก็จะออกมาเยอะมากเลยก็คือเทียนเราเนี่ยจะไม่โดนอะไรนะคะจะไม่โดนฝาหม้อจะไม่โดนข้างหม้อไส้เทียนนะคะที่เราวางออกไปควันเขาก็จะเยอะมากค่ะและที่สำคัญถ้าหากว่าขนมเราน้อยเราก็จุดฝั่งเดียวก็ได้นะเพราะว่าเทียนของครูเนี่ยควันเยอะอะนะเพราะครูใส่สมุนไพรไว้เยอะไว้ไว้หลายชนิดด้วยกันนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนักเรียนจะพบกับครูใหม่ค่ะครูยามีอะไรจะฝากไหมคะ
ค่ะ อันอันนี้นักเรียนชอบสับสนระหว่างอบควันเทียนกับอบทำไฟธรรมดาค่ะอบอบอันนี้จะไม่สุกนะคะ
อ๋อ
<laughs> มีนักเรียนที่อยู่ต่างประเทศเคยงงว่าเอาเทียนอบไปอบขนมไม่สุก
อ๋อค่ะคือคือนักเรียนอันนี้นะคะคือเทียนอบให้มีกลิ่นนะคะอบขนมให้มีกลิ่นหอมนะคะไม่ใช่ไปอบขนมให้สุกนะคะมีนักเรียนหลายท่านนะคะซื้อเอ่อที่ต่างประเทศ
เทียนอบไปเป็นสิบเล่ม
ซื้อซื้อเทียนอบไปเป็นสิบเล่มเลยเพื่อไปอบขนมอะค่ะอบให้ขนมสุกไม่ใช่นะคะคือขนมที่จะสุกนี่ต้องเข้าเตาอบค่ะเข้าเตาอบใช้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสนะคะค่ะถ้าเทียนอบตัวนี้จะอบให้ได้กลิ่นค่ะนี่อ่ะครูเปิดขึ้นมาให้มีควันลอยขึ้นมานี่เห็นไหมคะควันลอยขึ้นมานะคะให้มีกลิ่นหอมค่ะกลิ่นหอมเข้าไปในโทรศัพท์ครูโทรศัพท์ครูก็หอมชื่นใจค่ะเข้าใจแล้วนะคะค่ะโอ้ยเขาก็มาลองขายของอะค่ะลูกพบกันใหม่นะคะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะพบกับครูใหม่ค่ะในขนมต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย